ได้เนาะ ฮอดเวลา ยามเย็นๆแล้วลูกหลาน แห่ให้ว่านเถาะ กะนิทานคือเก่าละหลวงตาที่เว้าให้ฟัง เรื่อง หลวงพ่อ กับเณรน้อยก็ไปในบ้านนี่ละ มีโยมผู้นึงปลูกเฮือนงามงามหลังงามเด้ บ้านหลวงพ่อก็ คิดอยากไปเบิ่งเฮือนงามนะเพิ่นสร้างแล้ว เอาว่านเถาะ ขึ้นไปเฮือนแล้วก็ไปนั่งแล้ว เว้าคุยกันตะไปตามธรรมดาโอ้ยเฮือนก็ได้งามเนาะพ่อใหญ่ โอ้ยหมดเกือบ2 ล้านเด้ขะหน่อยว่าซั่นโธ่ ไปเอาเงินมาแต่ไสมาหลายสิมาสร้างเฮือนสร้างซาน โอ้ยเป็นหนี้ธ.ก.ส.ดอกว่าซั่นเด้
เออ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 
เป็นหนี้ธ.ก.ส.อีกแล้วว่าซั่นแล้วว่า อันแนวอื่นก็บ่ได้เป็นหนี้บ่สหกรณ์พร้อมว่าซั่นลาวว่าดา ห่วย เฮียนมันเป็นเฮียนธ.ก.ส.กับเฮียนสหกรณ์ที่ซั่น แม่นแล้วเขาหน่อยว่าซั่น หาเงินจังไดล่ะไปส่งเขาว่าซั่น ก็ลูกไปทำงานแน่ พอก็เฮ็ดนาแน่นั่นจักปีละสิหมดนั่น โอ้ยเขาก็พัด15 16ปีพุ่นแล้วว่าซั่น ก็ดีอยู่ดอกหลวงพ่อเพิ่นว่า มีบ่อนให้ยืมว่าซั่น
เออ
อาตมาก็ว่าสิไปเอา ใบบวชไปจำนองมันก็ว่า <laughs> ถ้าแม่นจำนองใดก็สิมา ไปจำนองว่าสร้างกุฏิหลังงามๆอยู่ว่าซั่น
ว่า
ว่าเถาะมันไปเอาบ่ได้ว่าซั่นลาวว่าได้ คุยไปคุยมาเลยเนาะ
เออ
หลวงพ่อปวดท้องบานนี่
เออ
นิดหน่อยกับไปเรียนหลวงพ่อเราบ่ละ
เออ
เล่นไปโอ้ยท้องคืนยากขึ้นซ่าแท้ ว่าซั่น ก็จะนอนตีงบ่เศร้าเอ้าหลวงพ่อก็มึงตีงบ่เศร้าแต่ว่าซั่นบ่มันก็นิสัยข่อยไม่ขี้ลาเพิ่นว่าเด้
เพิ่นว่า
ก็คือนิสัยผู้เจ้าที่เว้านั่นแหละแล้วคนก็เกาหัว
อืม
แล้วคนก็จกหูดัง
เออเออ
บุคลิกนะแต่ละคนนะแล้วก็จกหัวแม่ว่าโอ้ยแม่นั่นล่ะว่าเขาก็ วิทย์บุคลิกข่อยละเฮ้ยมันก็ขี้เหี้ยก็จะขี้เหี้ยได้อยู่ ขี้เข้าไป ก็แล้ววังเล่นหน่อยเนาะ
เออ
ที่เราก็ตดแล้วตดชุดเหมือนยินเฮ้ยบ่ขึ้น คือจะบ่ยินดอกที่ตด เข้ามาโบราณแม่นบ่ล่ะมันเป็นไม้ ที่ตดเทียสองแล้วก็เลยที่ทุกเข้ามาให้มันดัง
โมแอบแอบแอบ
นะให้มันตดให้มันดังพร้อมตด
มันสิกบกัน
เอ๊ะพอดีก็สิตดเศร้าเดียวเพิ่นก็สู้เข้ามาไปเข้ามาก็ดังเอ๊ะตดมันบ่ตดบาด มันละตดน้ำก้นปูดเหี้ยขี้เหี้ยเอาพร้อมบาดมึงแล้วกูบาด
ตดตอน
โตตอนนั้นขี่พร้อมเลย
อือ
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ย กูว่าให้มึงดังพร้อมกันมันบ่ดังตัวนี้ว่าซั่นเขาหมากดังก่อน
อือ
<laughs> เล่นน้อยก็ว่ามีหยังหลวงพ่อบ่เรื่องของพระมึงยังมากวน
บ่เกี่ยวกับเล่น เรื่องของความบ่เกี่ยวกับเล่น
โอ้ย พูดเฮ็ดจังได๋เนาะก็บ่เคยกายไม่ออกไม่ตัวเนาะมันไม่ออกท้องคนคนนั้นทั้งหน้าเขี้ยวหมาก
อือ อืออืออือ เออ
โอ้หลวงพ่อก็จะมันเว้าดีเนาะว่าซั่นโอ้ยก็บอกออกไปซั่นล่ะไม่ออกว่าซั่น
เออ เดียงนำ
คือสิพลิกดูแต่ยะนี่ว่าซั่น
เออ
บ้านรูปสารูปไปรูปมาก็เลยโอ้ยไม่ออก แม่นหยังขะหน่อย
เออ
แม่นหยังล่ะขะหน่อยว่าซั่น อันศาสตร์นี่อาตมาขอแผ่ซะว่าซั่น
เออ
คืองามแท้ว่าซั่น
เออ
โอ้ยขอแผ่บ่ได้ดอกขะหน่อยศาสตร์ก็ยืมเพิ่นมา ยืมเพิ่นมาปลูกให้ได้เยอะเลยว่าซั่นห้วยยืมก็สิ พอซื้อก็สิบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่นซื้อเอาได้บานว่าซั่น
โอ้
ซื้อก็บ่ได้ก็เลยเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ศาสตร์เพิ่นก็นี่ว่า
อืม
คันสิได้ก็สิหาผืนใหม่มาให้ว่าซั่นข้อยอยากได้ผืนนี้ว่าซั่น
เออเออเออ
ตุ้มสาดก็มาพร้อมเลย
โอ้ตุ้มสาดพร้อมเพิ่นสิขอซื้อสาดอันเพื่อออก
ตุ้มสาดตุ้มสาด ตุ้มสาดก็มาแล้ว
โอ้เออเออ
มันคือสิแพงเดี๋ยวนี้ขี่ใส่ก็ได้เด้ว่าซั่น
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
ไม่ออกเพิ่นว่าบัด โอ้ยคันกล้าก็ขี่ใส่ก็ขี่ใส่โลกขาหน่อยคันกล้าว่าซั่น
เออไม่ออกแล้วว่า
ผู้ชายโลดแล้วไปขี่ออกก็ได้แล้ว
เออ
เด้อเห็นบ่เจ้าจะขวนกับข่อยว่าซั่น
เออเออเออ ไอ
ว้าย ขี่อีหลีว่าซั่นไม่ออกครับ เฮ้ยขี่ยากที่ใช้สารอีหลีตัวนี้ว่าซั่น ห่วยขี่แทนตัวขอแพงหลายซื้อก็ซื้อบ่ขายว่าซั่น
เออเออเออ
ขี่ใส่ก็ได้เลยขี่ใส่ก็ขี่ใส่ตัวป้าน้อยเฮาเมียว่าซั่นตกไปป้าไปป้าใส่สาด
เป็น หยังเพิ่นคือขี่ใส่สาดไม่ออกว่าให้บ่สาดเพิ่น
โอ้เพิ่นขี่แล้ว
ไอ้ที่ว่าคือว่าขี่แล้ว
เพิ่นขี่แล้วเพิ่นสิลุกขึ้นจากอายไม่ออก
โอ้
ชาวบ้านเถาะ เพิ่นสิลุกขึ้นจากอายไม่ออกนี่ก็เลยทำ กลอุบายเอา
หลวงพ่อหัวดี
ขี่ใส่สาดก็ได้เด้ว่าซั่น
ขี่ใส่สาดเขาเจ้าแล้ว
ขี่
สิขอซื้อเขาเจ้าทำทาโอ้
มันบ่ขอบ่ได้ก็ซื้อเอาดิเอาจากได้ผืนนี้ว่าซั่น จังไดก็บ่ได้ดอกก็เลยไม่ออกกันต่อก็มา
ย
คันแน่ก็ขี่ซะที่แล้วก็ใส่รถแล้วก็ได้ถ้าบ่ใส่แล้วขี่ไปแล้ว ขี่เสร็จแล้วก็ไปแน่นอน บ่ได้ก็บ่เอาหัวดอกเมียเฮาว่าซั่น
ลูกปางงางเลย
วนซ้อนดอก
ที่แท้ขี่ใส่สาดเขาเร็วทำทาสิขอซื้อเขา
เฮ็ดงามปานขอก็บ่ได้สาดว่าซั่นลงว่าได้กับป้าน้อยเฮาก็ป้า วอดเขาได้บ้านไปแล้ว นิมนต์ขนาด
นิมนต์
ห้ามื้อล้นจัง ว่าขี่ซะสาดีติเนาะ
นิมนต์บอม
วนเฝ้าแล้วจางฮอดวัดว่าป้าน้อยเฮาว่าซั่น ไปตัวมากับเล่นด้วยตัว